โอ้ย สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาสอนทำ Star Platinum SOL นะครับ เราเคยสอนทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะ แล้วตอนนี้มันอัปเดต map มาใหม่นะครับ เราก็จะมาสอนทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคทำยังไง เราไปดูกันเลย โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในใจกลางเมืองนะครับ ให้เรามาทางนี้นะ ให้ไปที่คฤหาสน์ของ ดี โอ นะครับผม อ่า ไปรับ quest ก่อนนะครับผม ลงจากจักรยานก่อน จักรยานนี่มีให้เช่าตรงหน้ารถไฟนะครับ แล้วเราก็มารับ quest จาก ดี โอ เลย มันจะมีอยู่สอง quest นะครับ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ น่าจะเป็น quest เงินมั้งนะทุกคน แล้วก็อันแรกครับ SOL นะครับ quest อ่า ให้เรารับ quest ไปเลยนะครับผม แล้วเรามาดู quest มันให้เราทำอะไรบ้าง โอเค ตอนนี้เราได้ quest มาแล้วนะครับ ทุกคน มันให้เราไปสู้กับทั้งสามตัวนะครับ อัมบรา เดียโบโล แล้วก็ ดี โอ นะครับผม คือผมจะบอกว่าเจ้าบอสสามตัวเนี้ยทำง่ายมากๆนะครับ ตีง่ายมากๆ เจ้าบอส ดี โอ กับ เดียโบโล นะครับ จะเกิดทุกๆสามสิบนาทีนะทุกคน ส่วนเจ้าบอสตัวเนี้ยมันต้องไปหาอ๋อลูกออฟมานะครับ แล้วก็มี Tail of the Universe โทษทีพูดลิ้นพันไปหน่อย แต่เราไม่ต้องจำเป็นที่ต้องใช้วิธีนั้นนะครับ เรามีอีกวิธีหนึ่งนะทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเราไปตีเดียโบโลกับ ดี โอ ก่อนนะครับ ซึ่งเวลาเนี่ยมันเพิ่งเกิดไปนะครับ เราผ่านมาเก้านาทีแล้ว ให้เราไปที่หน้าเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับผม โอเคทุกคนหลังจากที่เราเข้ามาในห้องเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ ให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่คนไม่เต็มนะครับ แล้วก็ ดี โอ กับ Diablo ใกล้เกิดนะทุกคน ให้เลือกตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็ ห้าสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้ เซิร์ฟนี้มีคนนะครับ โอเค เซิร์ฟนี้นะครับ สิบสอง คนนะทุกคน ห้าสิบห้า นาทีนะครับ อีก ห้า นาที Diablo กับ ดี โอ เกิดนะครับผม โอเค หลังจากที่เราเกิดมาแล้วนะทุกคน ให้เราซื้อจักรยานเลย ผมนี่ซื้อใช้แล้วทิ้งนะครับทุกคน แล้วเราก็วิ่งไปที่อ๋อคฤหาสน์ ดี โอ นะครับทุกคน อ่า ตรงไปเลย ให้เราเข้าไปที่คฤหาสน์นะครับผม แล้วก็รอบอส ดี โอ เกิดนะครับทุกคน อีก สี่ นาทีนะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้บอสเกิดแล้วนะครับ ให้เราตีสักทีสองทีนะครับตีให้พอติด damage นะครับ แล้วเราก็ออกไปเลยนะครับ ถ้าห้องมันมีคนตีอยู่แล้วนะทุกคน เออ แล้วให้เราวิ่งไปที่โคลัสเซียมนะครับ เราจะไปตีอ๋อเจ้าเดียโบโลนะครับทุกคน เราไม่ต้องตีให้ตายก็ได้ มันจะมีคนที่รอตีเจ้าบอสพวกนี้อยู่นะครับ เราแค่ทำ damage นิดๆหน่อยๆ พอบอสตาย quest มันก็ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็จะได้เงินแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ไป up level ด้วยนะครับทุกคนอ๋อแต่ดูเหมือนว่าเซิร์ฟนี้มันไม่มีคนจะตีพวกนี้เหรอ เราต้องตีเอาเองเลยเนี่ยทุกคน ตรงนี้คือที่เกิดของเดียโบโลนะครับ ดูเหมือนว่ามันไม่มีใครตีเลยว่ะ เดี๋ยวผมขอโซโล่บอสให้จบก่อนเลยนะครับ โอเค ทุกคนตอนนี้ผมโซโล่บอสใกล้ตายแล้วนะครับ ไอสัตว์กูตายเองปะเนี่ย อันนี้ตายจริงทุกคน เออ นะครับ แล้วเราก็จะได้ของ drop นะ ใครที่จะเก็บไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ได้ อี พี มาอัพตัวละครด้วยนะครับทุกคน ดูเหมือนว่าเซิร์ฟนี้มันไม่มีใครที่จะตีเลยอะก็อย่างที่บอกนะครับ เราไม่จำเป็นต้องตีให้ตายแค่ทำ damage ได้ก็พอ แล้วให้คนอื่นตีไปนะครับผม เดี๋ยวผมไปตีดีโอก่อน ไม่มีใครตีเลยทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราตีบอสตายทั้งสองตัวนะครับ ให้เรามาเช็คตรงที่ quest เลยเนี่ยเดียโบโลกับ ดีโอนะครับ มันจะขึ้นเป็นหนึ่งทับหนึ่งนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับอัมบรานะครับ <laughs> อัมบราอัมบรานี่เหมือนคนที่ไหนเนี่ย ให้เรามาตรงนี้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปหาองค์หา orb ให้มันเสียเวลานะครับ มันหายากนะทุกคน แล้วก็ต้องเสีย Tale of the Universe อีกซึ่งนะมันเสียเวลามากเลยนะครับ ทุกคนในการหา orb นะ ให้เรามาตรงนี้ครับนะฮะ แล้วให้เราเข้ามาที่ถ้ำนะครับ กด warp ไปเลยนะทุกคนเป็น Demon Dimension นะครับ ทุกคน ให้เรามาตรงนี้ครับ อ่า ตรงนี้เลยมันจะมีบอสให้เรา summon นะครับ ทั้งสามตัวนะทุกคน เออ ให้เรามา summon เจ้าตัวนี้เลยครับอัมบรานะครับ ใช้ประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะครับ ซึ่งเราตีบอสแป๊บเดียวสัก สองสาม ตัว มันก็ได้เงิน สองแสนห้าหมื่น แล้วนะครับ เออ ให้เราเสกมาเลย แล้วก็ให้เราโซโล่บอสนะครับผม หรือจะเรียกเพื่อนมาตีก็ได้นะทุกคน เออ เดี๋ยวขออนุญาตโซโล่บอสก่อนนะทุกคน โอเคครับ ทุกคนตอนนี้บอสใกล้ตายแล้วนะครับ มันเป็นบอสที่โคตรน่ารำคาญเลยนะทุกคน มันกัน skill แล้วมันก็ตีเรารัวๆนะครับ เออ แล้วมันก็เคาน์เตอร์เราได้อีกนี่เสร็จแล้วนะครับ ทุกคน เราจะได้ โอ้ย เราจะได้ดาบไอ้นี่มาด้วยนะครับ ทุกคน เป็นดาบที่จะทำ quest เป็นดาบที่ผมใช้อยู่นี่นะ เอ้า นี่ไงทุกคนมันเข้ามาแล้วนะครับ เออ พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ ทุกคน เจ้า เอส โอ แอล ก็จะเข้ามาที่คลังของเราโดยทันทีนะครับ แล้วเราก็จะได้อ๋อดาบพังๆนะครับ เพื่อเป็นเพื่อไป craft เป็นดาบที่ผมกำลังใช้อยู่นะครับ ทุกคนจะขอเก็บไว้ตรงนี้นะครับ มันสามารถ craft เป็นดาบสองอย่างนะครับ ทุกคน ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เอ้า ดาบเมื่อกี้หาย สงสัยผมต้องไป craft มาใหม่วะ อ่า นี่ทุกคน เป็นดาบตัวนี้นะครับ ที่มัน craft ได้นะ แล้วก็ ดาบที่ผมใช้เมื่อกี้นะครับ นี่ผมได้ เอส แอล มาสองตัวนะครับ ทุกคน เอส โอ แอล มาสองตัวนะครับ อ่า ก็คงประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการทำเจ้า เอส โอ แอล นะครับ ทุกคนทำง่ายๆ แล้วดาบผมก็หายไปแล้ว <laughs> เพราะผมทำซ้ำนั่นเองนะครับ ทุกคน อ่า ก็ใครที่เพิ่งเล่นก็ทำตัวนี้ก็ได้ทุกคนเท่ดีนะครับ แล้วก็ skill แรงด้วยนะทุกคน โอเคครับทุกคนสำหรับเจ้า Star Platinum เอส โอ แอล ก็คงประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบฝากเลยแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ